โอ้โหยูยูเก่ง
โอเค เออเก่งมากลูก
ยูยูเก่งมาก
เก่งมาก
มันมีจะนอนเหรอ ตาบุญไปทำเลสิกมานะคะเลเซอร์จ้าเลเซอร์เลสิกเลยสู้แสงยังไม่ได้
วันนี้มีใครมาบ้านเราบ้างอ่ะ
วันนี้จะมี พี่น้ำหวานนาวิต้าแล้วก็พี่กะละแม พี่ฝนมาริสา
อืม
แล้วก็จะมีคุณมิวจอมพลัง
พี่หมิว
มิว
มิว
เดี๋ยวแม่ปอกผมก่อน
เอาเขาใจนะคะ
ฉีดความร้อนด้วย
ทำเลสิกทุกคนเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องใส่แว่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน
ขอได้ปอกผม
สะดวก นะคะแต่ก็ช่วงทำได้2 วันไงก็เลยแบบ
ขอได้ปอกผมหน่อยจ้า
เจอแสงมากไม่ได้นะคะ
พี่จีอ่านคอมเมนต์หน่อยลูก
พี่เจได้คอมเมนต์หน่อย
อ่านเป็นไหม เอ๊ะวันจันทร์ไปโรงเรียนได้แล้วไม่มีแผลแล้ว
โอ้ยูยูคิดถึงเพื่อนไหมคะ ยูยูคิดถึงเพื่อนไหม
เดี๋ยวหลานจะมีการแสดงวันที่5นี้ไปดูไหมล่ะ
โอ้ย คริสต์มาสเหรอ
ใช่ กดหัวใจหน่อย
มาเร็วมาเขาหัวใจกันเร็ว นี่มาเขาหัวใจกันค่ะ
หาดใหญ่เหมือนเมืองร้างเลยเนาะ
สุด
มึงไปเห็นกับตากูว่าน่าจะน่ากลัวมากอะ
ๆโอ้โห น่ากลัวมากแต่มันไปสัญญาณไม่มีจริงที่มึงติดต่ออยู่ไม่ได้อะมึง
โอ้ยติดต่อใครไม่ได้ยิวอะ
ไปปุ๊บหายไปเลยอ่ะ
จริง
กูหายไปเลย
มึงหายไปเลยกูตกใจมากว่ายิวเห็นบูมบ้างไหมบอกไม่เห็นเลยแต่ว่ารู้ว่าจะติดต่อยิวก็ถามว่ามึงอยู่ไหนอะติดต่อยิวก็คือกูติดต่อยิวได้ตี
อยู่ไม่ได้
3
ใช่เข้าปุ๊บแล้วหายไปเลยคนละโลกเลย
อืม
มันก็เลยทำให้การช่วยเหลือล่าช้ามาก
อืม
เพราะการติดต่อ
อืม
เชียงรายว่าหนักแล้วหาดใหญ่หนัก
หนักสุดๆเนี่ยหาดใหญ่หนัก
น่านว่าหักหนักแล้ว หาดใหญ่หนัก หนักมาก
อันนี้ก็มา
ค่ะ ไอลา กา พี่กินข้าวหรือยังคะ
ยังค่ะ
กินข้าวยัง
4567 นะคะมันเป็นอยู่
ยังเหรอ เดี๋ยวหนูอุ้มให้นะขอปอบผมแป๊บนึง ใช้คำว่าเดี๋ยวหนูอุ้มให้เหมือนดังเป็นลูกของพี่
ได้ได้
มาเลยมาเลยอ่ะขอจอขอใจก่อนนะจ๊ะวันนี้ของกินเยอะ วันนี้มีของกินด้วยนะจ๊ะ ของกินของใช้
ใส่มาเลย
ที่ตัวไดนิ่งริเวอร์เรื่อง เดือนธันวา ใช่ค่ะ เอาไป
พอแล้วลูก
รอไปสงกรานต์เอาไปรอที่ธันวา
ค่ะ
มาจากขอจอขอใจเด้อ ส่งหัวใจ
อันนี้แถมเมื่อกี้เผ็ด
เดือนธันวาวันที่1 2 3เลย มีค่ามันไม่ได้หรอไม่ใช่มันไม่ใช่
ไปเอาที่หนีบผมให้หน่อยที่เก็บอ่ะ
มันไม่ได้เกี่ยว
มันอยู่หน้ากระจก
ค่ะ อันนี้คือเอาที่ไป
เอาไว้ข้างล่างนี่แหละเผื่อ ขายของ ทุกคนรอหัวใจมานะ คุณเจนนี่ไปโรงครัวไหม ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่ายูจินไปโรงเรียน ปิดเทอมถึงจะได้ลงไปก็คือกลางเดือนธันวาค่ะ
ที่ไหนที่เกิด
ขอ500,000หัวใจหน่อย
มาเร็ว ตายังไม่หายนะแม่ตาบุญเพิ่งทำดอไม่หาย มึงกูว่าถ้าสมมติเสร็จแบบถ้าสมมติฟื้นฟูนิดนึงอ่ะ
เออ
ไปทำคลิปการท่องเที่ยวให้หาดใหญ่กันเนาะ
ว่ากว่าจะได้ทำน่าจะประมาณปี70ว่าฟื้นฟูนะ
ไปรีวิวอ่ะไปรีวิว
ฟื้นฟูอ่ะน่าจะประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
อันนี้บอกเลย
ไปรีวิวร้านอาหารไปรีวิวอะไรให้เขาไง
เนี่ยเดี๋ยวแคมเปญวันที่7 ถึง 12เนี้ยก็ว่าจะเอาออเดอร์ละ10 บาทอ่ะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าพังหมดเลย
โอ้ จริงไปหมดเลย มารวมหัวใจกันเร็ว
บี
บีไปทำฟัน
เดี๋ยวแฮโร่ส่งอะไรมา ไม่ใช่ว่ายูจินคุณไม่มาเรียนมากเกิน เดี๋ยว แต่แฮโร่เขาดีมากเลยนะเขาตามทุกอย่างเลยอะ
โอ้โหมือกระตอนนี้
ถ้า ลูกเราแบบว่าไม่เห็นที่โรงเรียนอย่างเงี้ยอ๋อมันไม่ใช่เมลนี้ ไม่ถือว่าเมลนี้วะ เขาจะตามหมดเลย มา มาแล้ว
มาเลยมาเลยทุกคนรวมหัวใจมา นี่เราจะ500,000แล้วจะ500,000แล้วจะ500,000แล้วรวมหัวใจกันแล้วแม่แม่พ่อพ่อจ๋า
ผมร่วงเพราะว่าหลังคลอดเนี่ยเซ็งมาก แชมพูลิลลี่ก็ไม่อยู่ แต่ว่าเอาของลูกค้าไปใช้บ้าง ป้าน้อยขอเบอร์รับงานหน่อยสิ จะใช้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ดูว่าโรงเรียนส่งอะไรมา เอาอะไรจ้าคุณพลอย
อ๋อซึ่ง
ตกใจเบิดเลย อยู่ๆก็ล้วง
ก็พี่ค่ะเอาที่เดียนี่สองอัน
มีไหม
มีค่ะ
อ้าว ที่เฉดหน้าผากด้วย น้ำที่น้ำตาลกลมๆอ่ะที่เปิดมาทางนี้ได้
ฮะ
อะไรจ๊ะ คุณน้อย
ไอลิงอนันต์สิน
พี่เอาได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
500,000ใจได้ไหมอ่ะ
ได้
SF ไหม
จ้ะแล้วชุดนอนเอาลงยัง ชุดนอน
พี่บี
มาก็ว่าจะใส่ชุดนอนไลท์นะคะเพราะว่า <coughs> เสร็จแล้วจะได้นอนเลยเพราะตอนนี้พักผ่อนน้อยมาก
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าไม่ต้องลงไปชุดนอน ได้จ้ะ
แล้วเวลาที่แบบว่าข้อดีของการใส่ชุดนอนหน้าสดไลท์คือถ้าสินค้าเป็นเมคอัพหรือเป็นอะไรที่
ไม่ได้แต่งเลย
โฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยมันใช้โชว์ได้ไงแต่พอไม่ใช่ชุดนอนอ่ะแต่งหน้าเต็มอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้จริงอ่ะมันก็บอกแบบว่าอารมณ์ไม่ถูกอ่ะว่ามันควรใช้ยังไงอะไรเงี้ย มีข่าวเต็มเลยเห็นแล้วค่ะ แต่ว่าหนูไม่อ่านนะหนูพักก่อน <sighs> ไม่อยากเครียด
มาดูหัวใจ
วันนี้ขายอะไรบ้างวันนี้เยอะวันนี้เยอะค่ะ
วันนี้ของกินมีนะแม่ แม่จ๋าพ่อจ๋าวันนี้ของกินมี
อ่านบ้างเถอะก็อ่านนี่ไงแต่แซวบอกว่าไม่อ่านก็คืออ่านมาเยอะมากจนเครียดมากเลยถ้าไม่อ่านอ่ะจะไปขอโทษได้ถูกเรื่องได้ยังไงจะปรับปรุงได้ถูกวิธีได้ยังไง อ่านตลอดอ่านเยอะเลยด้วยอ่านเยอะมากเลยถึงเครียดขนาดเนี้ย อ่านจนผัวบอกว่าตัวเองต้องหยุดอ่านบ้างนะ
อ่านจนจะปิดเน็ตมันอะ <laughs> อ่านแล้วมึงปิดเน็ตมึงเปิดโหมดเครื่องบินแล้วก็แบบ
เออจนทุกคนใกล้ตัวบอกว่าพี่เจนหยุดอ่านหยุดเสพบ้าง เออ
<laughs> อ่านจนแบบมึงเปิดโหมดเครื่องบินไหม
จริง
พักผ่อน
เมื่อวานมึงไปไหนบอกชาวเน็ตก่อนเดี๋ยวเขาเป็นห่วงไอ้
อ๋อเมื่อวาน อ๋อเมื่อวานไปทำงาน ไปทำงาน
บูมก็มีงานทำนะทุกคน
ใช่ แต่เราคุยกันตลอดอย่าบูกับเจนคุยกันตลอดว่าเออมึงเป็นแบบนี้เด้อแบบนี้เด้อ
อ่ะมึงก็อัปเดตสิว่า
อัปเดตนะคะ
ต่อไปจะเป็นยังไงมา
ต่อไปก็ นี่แหละหมายถึงว่าเราก็จะนี่แหละมีโอกาสเราก็ช่วยกันตลอดนี่แหละไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่แบบอ่ะบูมอาจจะแบบว่าทำงานตัวเองมากขึ้น
อืม
เออทำงานตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ใช่
บูมก็ต้องมีงานของตัวเองนะคะเพราะว่าชีวิตบูมจะอยู่กับเจนนี่ไม่ได้ แต่น้ำพริกเรายังมีเหมือนเดิม
ใช่น้ำพริกเรา
อันนี้มันปกติมากถูกปกติมากแยกกันอยู่ก็ไลฟ์ได้
ทำด้วยกันเหมือนเดิมทุกคน
ขึ้นกล้อง
อืม
PK กันก็ทำได้
นะ
ถูกปะ
อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนี่แหละทุกคน
แต่แค่เล่าให้ฟังว่าเออมันคืออะไร มีแบรนด์คนหาดใหญ่บ้างไหมอยากอุดหนุนโอ้ปักตะกร้าเนาะ
เออ ยังไม่ได้ช่วงนี้มึงไม่ได้เลยรออีกแป๊บหนึ่ง
เขาไม่มีของส่งอ่ะ
ไม่ไปหมดไปหมดเลย แต่พอมีเนาะช่วยคนหาดใหญ่แปะตะกร้าแป๊บนึง
อืม หนูไม่อยู่เมื่อวานครูเบียร์มาขายอันนั้น
น้ำซอสเหรอ
<laughs> คนแซวชิบหายวายพวง
เออมันก็น่ารักดีมันก็ ช่วยแม่ลูกอ่อน
ก็น่ารักไงล่ะ ถ้าฉันไม่ นั่นฉัน ไม่คุยหรอกถูกไหมล่ะ
อืม
ก็น่ารักอ๋อก็คือ
จริง จริงๆซึ่งจริงๆอ่ะเจนอ่ะบูมอ่ะก็อันนั้นกับเบียร์กับเจนตั้งแต่แรกนะเจนมันก็ผู้หญิงด้วยกันอ่ะมันก็แบบเออเป็นห่วงเด็กน้องมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เขาไม่มีโอกาสได้เจอกัน
มีแต่มึงอ่ะเป็นคนที่สื่อให้จนกูจะรู้จักครูเบียร์แบบว่าเหมือนอยู่กับกูแล้วอ่ะ
อืม
มันก็มาฉีดอยู่นั่นแหละเออเขาดีนะเขาขยัน
เออก็มันไม่มีอะไรกันก็เออมึงก็น่ารักมันน้องมันก็น่ารักเห็นมัน
สแกนแล้ว
ไปร้องเพลงสวนพึ่งก็คือวันที่21 22ค่ะ
อืม
สวนพึ่ง และฉันเออพลอยรีเทนเนอร์หายอันนึงหาให้หน่อยให้แม่บ้านขึ้นไปหาที่เจอแต่อันข้างล่าง
ฟันใช่ไหม
อืม หายไปไหน
จมูกของคุณผู้หญิงมีแป้งติดอยู่
มีอะไรนะ
อ่ะอันนั้น
ผมเหรอ อืม สู้ๆนะโอเคหนูสู้ค่ะ คือ แน่นอนว่าหนูอาจจะใช้คำว่าขอโทษบ่อยแต่ว่าคนที่ พลาดบ่อยก็คือคนที่ทำบ่อยแค่นั้นเองแล้วก็ขอเรื่องเดียวคือเราต้องอย่าพลาดเรื่องเดิมแค่นั้นแหละไม่งั้นเราก็จะไม่เติบโต ซึ่งหนูก็โอเคหนูก็ move on แล้วก็ ทำต่อไปเพราะว่าชีวิตก็ต้องเดินต่ออะไรที่ทำแล้วมีความสุขอะไรที่ทำแล้วชีวิตดีขึ้นอะไรที่ทำแล้วสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ทำปกติ ไม่ซีเรียสแล้ว นะคะแต่มันก็จะมีบางอารมณ์ที่มันก็มีความน้อยอาจจะด้วยแบบว่าไม่ได้อยู่กับสามีด้วยป
อื่ม
วยด้วยลูกแบบเจ็บแผลด้วยอะไรเงี้ยเมื่อคืนน่ะก็เลยมีอาการที่ค่อนข้างที่จะดาวแล้วก็ดิ่ง ก็ร้องไห้ตาบวม ก็เลยแบบว่าพอกลางวันได้กำลังใจเยอะก็เลยดีขึ้นแล้ว
เออใจเยอะ
เหมือนแม่ของน้องก็ทักมาให้กำลังใจก็เลยรู้สึกว่า ดีใจนะคะแล้วก็จะปรับปรุงตัวในเรื่องที่ผิดเพราะว่าเนี่ยมันคือการช่วยเหลือครั้งแรกของหนูซึ่งทำแบบไม่ได้มีการวางแผนอะไรมากมายทำแบบว่าทุกอย่างคือ ด่วนแล้วก็ รวดเร็ว คือเป้าหมายหนูคือต้องการให้มันเร็ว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 ทุกอย่างอย่างเงี้ยมันก็จะมีอะไรที่มันแบบว่า ผิดพลาดนะคะซึ่งหนูอ่านทั้งหมดก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่ช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ทำให้หนูโตขึ้น เมื่อคืนหนูเครียดแต่ตอนนี้หนูไม่เครียดแล้วนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าหนูเครียดนานเนี่ยเดี๋ยวลูกๆหนูก็จะไม่มีความสุขไปด้วยแล้วก็เดี๋ยว สมองมันก็ไม่แล่นเพราะว่าถ้าเราไปโฟกัสอะไรที่มันผิดจุดอะไรเงี้ยมันสมองเราก็จะไม่คิดต่อยอดไม่ได้คิดช่วยเหลือคนต่อไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ เรื่อง อะไร ไม่น่าจะมีอะไรเยอะค่ะ แล้วก็ต่อไปบูมอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างนะคะทุกคนอันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย เพราะว่าบูมก็คือ ต้องใช้ชีวิตทำงานของบูมด้วย นะคะ ถามว่าเราทำดีที่สุดแล้วยังมันก็ยังนั่นแหละแต่เราก็คือทำดีแล้วเราก็จะต้องแก้ไขในบางเรื่องที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ควรอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงอ่ะต่อไปเราก็จะทำอะไรแบบยากลำบากแค่นั้น เราก็ต้องให้มันพอดีให้มันแบบว่าอยู่ในขอบเขตที่ดีในทุกเรื่องแต่ว่าเป้าหมายเดียวกันของเราทุกคนก็คือการช่วยเหลือคนอื่นนั่นคือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะทุกคน สู้กันต่อค่ะ
เจอครั้งแรกคือเก่งมากนะมึงอะเก่งจริง
<laughs> ขอบคุณนะมึง
มึงเก่งจริงเพราะว่าบูมมาอยู่กับแบบหลายๆทีมอะไรอย่างเงี้ยจนครั้งแรกจนบูมตกใจว่าแบบเฮ้ยมันอย่างนี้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 แบบเออ เก่ง
<laughs>
หัวใจมึงเก่งมากกูยอมมาก
ขอบใจเพื่อน
จริง
ไม่เป็นไรค่ะ ก็รับฟังแก้ไขดีกว่าต่อต้านแล้วก็เป็นศัตรูกัน หนูมองว่ารับฟังแก้ไขไปต่อ ใครยินดีที่จะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก็เปิดรับทุกท่าน ใครที่ ไม่โอเคก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องดำเนินชีวิตกันต่อในทุกๆคนแค่นั้นเอง นิลาบอกว่าบูมเป็นเพื่อนแท้
ก็อยู่อย่างนี้แหละแม่ ก็อยู่กันอย่างนี้แหละแม่
<laughs> น้องบูมจะไม่มาทุกวันแล้ว <laughs> แต่ว่าบูมก็มีไลฟ์แต่ว่างานเจนน้อยลงแล้วด้วยค่ะ
อืม
ก็ถูกต้องแล้วเพราะว่างานไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้ว ถ้างานเยอะเหมือนเมื่อก่อนก็ถูกต้องแล้วที่บูมมาช่วยนึกออกปะมันเป็นเรื่องปกติเหมือนกันเรื่องเนี้ย ตอนแรกแอบคิดนะว่ามันจะโอเคไหมแต่ว่าจริงๆมันก็ปกตินะมึงนะ
อืม
มึงก็ชิวๆไปเลย
ดูชิวอยู่ด้วยกันมันหรือว่าออกมาอยู่ด้วยกัน
นะคะ
งานคู่ก็มา
มีคนเมารวมคนตายมากเยอะมากคือจะบอกว่า ทุกพื้นที่ทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุมีทั้งคนดีและคนชั่วค่ะ
มึงแต่เขตบูมมาอยู่เขต8นะบูมไม่เจอทุกคน บูมไม่เจอบูมถามว่ามีบทไหมมีตะโกนบ้างไหมคือตะโกนขอความช่วยเหลือมีตะโกนแบบอยู่ตรงนี้นะตะโกนแบบตะโกนว่ามีไหมนิดเดียวแต่ว่าคนที่รอเป็นพันคนน่ะเป็นหลายพันคนน่ะบูมมองตรงนั้น ก็เลยรู้สึกว่าเราคือกู้ภัยจริงๆแล้วลงพื้นที่จริงๆทุกคนเขต8ด้วยบูมลงเขต8ด้วยคือมันเป็นคนกลุ่มน้อยจริงๆน้อยจริงๆ ถ้าเทียบกับจำนวนคนที่อยู่บริเวณนั้นบริเวณเขต8อ่ะไม่อยากให้เหมารวมอ่ะอย่างนี้ที่บอกอ่ะ เออ
ก็เขต8คนดีมีเยอะ คนชั่วบางส่วนทุกที่แหละค่ะทุกที่ผสมลมกันไป
เนาะ
นะคะเอาที่เราสบายใจกันทุกฝ่ายนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจกันนะคะชั่วดีมีทุกที่ผิดพลาดได้ทุกวันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอให้อภัยตัวเองกันได้ไม่มีอะไรที่ เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะขอแค่ทุกคนมีจิตใจไปทางเดียวกันนะบูมก็อยากช่วยเจนก็อยากช่วยเราอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนเอาเป็นว่าเราทุกคนแค่ได้ช่วยเหลือสังคมไม่ว่าคุณจะทำโดยวิธีไหนถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็คือช่วยสังคมถูกไหมแค่นั้นเอง
อืม
นะคะทุกที่มาเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้มีอะไรขายบ้างแต่วันนี้ก็จะขอเรียวๆนะทุกคนเพราะพอตั้งใจขายมากไปเดี๋ยวทุกคนจะ ไม่อยู่กับเจนนี่
อืม
ขอปากกาหน่อย ต้องขายแบบเรียวๆมีใครอยู่ข้างหลังพี่สองคน
อืม อืมอืม
สัว
ตาก็ไม่ค่อยจะดีอยู่สัว
สัว
อืมผมก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนอย่าแสบตาใช่ไหม
อุ้ย
อืม
น้ำตาไหลเนาะ
ใช่หายตลอดเวลาเนี่ยกูต้องใส่
อีบ้ามึงไปพักเถอะ มึงจะมาสู้แสงทำไม
นี่ไงแว่นเนี่ยอ่ะ
วันนี้มีแบรนด์บูมไหมอ่ะ
มีสามแดง
นี่สามแบรนด์ก็ช่วยมึงเนี่ยแหละไป
ขยับมาหน่อยสิแบรนด์ที่5 ทุ่มอ่ะ อย่าขยับมาอยู่ติดกัน ป้าน้อยบอกว่าบูมตาอักเสบ ขยับมาอย่าให้เกิน3 ทุ่มอ่ะ ได้ไหม ถ้าเป็นวิดีโอคอลอ่ะเอาได้เลย แต่ถ้าเป็นเหมือนของพี่ฝนอย่างเงี้ย ถ้าพี่ฝนมาก็ไลฟ์ได้เลย ใช่ไหมเพราะบูมตาอักเสบ
ทำเลสิกค่ะทุกคนผ่าตัดเลเซอร์ตา แต่มึงก็ต้องทำนะถ้ามึงอันนั้นเยอะ
กูสายตาสั้น
โอ้ มีวิกผมขายเองค่ะ
วิกผม
ขายเองหน้ามา
อืม
เอามาเลย เอาใส่ไว้รอก่อนคนจะได้แซว นี่เดี๋ยวมีโฟมล้างหน้านี่แหละที่กูต้องการ
อืม
ที่ของพี่บูม
เนี่ยเพราะว่ากูหน้าสดไงวันเนี้ย แต่เราจะเริ่มที่อีเตอร์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
มีมะม่วงฉ่ำก๋วยเตี๋ยว แห้ง โอ้โห มีแกงส้ม
เออ
มึงนี่คือสิ่งที่กูอ่ะใช้มาทั้งชีวิตตั้งแต่กูมีชื่อเสียง
เหรอ
ใช่อันนี้กี่โมงอ่ะ ป้าน้อย
อันนี้5 ทุ่มกับที่ของพี่บูม
ถามลูกค้าดู
ขายเองเหรอ
ขายเองครับ
ลูกค้าขายเอง
อ๋อถ้าขายเองอ่ะขอเลื่อนเวลามา
มันได้ค่ะเดี๋ยวโทรบอก
อันนี้ผมจริงปะ ไปเอาที่หนีบผมมาหน่อย
จริง
กูเป็นคนที่ติดหน้ามามากสมัยก่อนอะใส่ของปลอมเยอะมากแต่คนดูไม่ออก
เออ เลิศ <laughs> เลิศ
แต่ว่ามันต้องหนีบลงไง เข้าใจปะ
อืมอ๋อนี่ให้คว่ำลงใช่ไหม
ไปดีกว่า วิกผมหน้ามาไหมคะ
นี่มันดื้อเดี่ยงด่างอยู่อะแป๊บนึงสิ
อาจจะ
เดี๋ยวฉันทำให้ดู
ปวดตา
รอพี่เจนทำค่ายได้เลย
น่าจะต้นเดือน
พี่จะทำ
นี้อันนี้จะ
มึงจะกลับมาทำใช่ไหม
ใช่ กูว่าจดหมายขอโทษน่าจะออกทุกสัปดาห์
อันนี้วิกผมคุณแม่
ซึ่งกูทำใจไว้แล้ว
วิกผมกี่โมงคะ
ฮะ
กี่โมงดีคะ
อันนี้เหรอ ก็หลังช่วงนี้ได้เลยอ่ะ
หลังอีเตอร์
ให้บูมเร็วสุดอ่ะ
เอาเป็น
เพราะว่าตามันไม่ไหวอ่ะ
เอา
รถว่ะ
อยากเห็นบอยแบนด์สักรอบ โอ้โห รอบที่แล้วเป็นเกิร์ลกรุ๊ปใช่ไหม
มึงแต่ผู้ชายขายดี
อะไร
ว่า
จริง ผู้ชายขายดี
แต่คิดก่อนว่าอยากได้อะไร แล้วก็จะทำยังไง คือมันต้องรอบคอบมากเลยรอบเนี้ยมึงเข้าใจปะแต่กูว่าดราม่ามีอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับคนที่นิสัยยังไงบ้าง
คน แบบไหน
คนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องมาอยู่กับเราอ่ะ มึงเข้าใจปะ
อืม
เออ แต่มันคนดูก็สนุกไง พอดราม่าคนดูชอบ แต่ว่าสภาพจิตใจเราต้องพร้อม ที่จะพร้อมเรียนรู้แก้ไขอยู่ตลอดเวลา และพร้อมที่จะโดนด่า
มึงรู้ปะว่าอีบัตเตอร์ไฟมารายงานตัว
เออ
ตอนแรกโดนบูลลี่ใช่ไหมแต่เปิดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
สรุปตอนนี้ทุกคนคิดถึง ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่จะทำอีก
บัตเตอร์ไฟมีแต่คนเอาไปล้อสรุปฟังกันทั้งเมือง
อืม เพลงใหม่เจนนี่ จะไม่เชื่อใจใครอีกแล้วค่ะ รอเลย ได้ค่ะ ขอที่หนีบเนี่ยจะใส่ก่อนแล้วก็ไปกินอีเตอร์
อืม
เดี๋ยวถอดขอทิชชู่แห้งด้วยนะโน
อันนี้เอาเลยนะคะคุณแม่
อุ้ยเหรอ
เออละครคุณธรรมมึงไม่เคยเล่นเลยนี่
เออเราเล่นกับมึงเนี่ย
ของฉันอะไม่เคยมีมึงเลยนี่
ยังมึงไปถ่ายแต่ใต้กันอ่ะ
ไหนกูถ่ายกรุงเทพตลอด
เอ้าเหรอ
ใช่แต่มึงไม่รู้อะดิเพราะเราไม่ได้บอกไงว่าที่ไหน
เออมึงชอบแบบเออกูลงใต้มึงมันชอบลงใต้บ่อยทุกคนแบบเออเอะอะไปใต้ก่อนนะเอะอะไปใต้ก่อนนะ
เอาที่หนีบผมมายัง นี่เราเสียเวลาไปชั่วโมงนึงอีกแล้วเจนนี่เอ้ย แล้วก็ขอหนีบแป๊บนึงปึ้งแล้วก็จะได้ใส่ปัง นี่ก็คือโอเค เหนื่อยกันไหม <coughs> ป่วยค่ะ หนูว่าไม่ค่อยเหนื่อยหรอกแต่หนูป่วย <coughs> เออแกงหนังสั้นดีมออยด้วยใช่ต้องคุยกับพี่เฟิร์นเรื่องเนี้ย
เออ
มันมีแบบว่าจากร้านเรนคิน
เออเป็น น้ามานะคะ
ใครไปเอาที่หนีบผมมายังอ่ะ
เออ มึงแล้วที่กูลงไปครั้งเนี้ยมึงกูไม่รู้เลยว่าแบบชาวบ้านจริงๆอ่ะชาวบ้านจริงๆอ่ะมึงเขาดูไลฟ์ทั้งเมืองเขาเรียกกูบูมเจนนี่ตอนนี้
ว่า อืม บูมเจนนี่
เออทั้งหาดใหญ่เลยหาดใหญ่ทั้งหาดใหญ่
คนใต้ไง คนใต้อ่ะแฟนคลับเยอะมาก ก็เลยแบบว่าที่เราต้องเป็นหัวเรือหัวแรงขนาดนี้ก็เพราะว่า
เออ
นี่แหละ
คือแบบเป็นคุณลุงแบบคุณลุงแก่ๆเลยอ่ะกูก็ไม่ได้คิดว่าจะรู้จัก
แล้วขึ้นไปสองคนอ่ะ
โอ้โห
เปิดเข้าไปหาฟันของคุณพี่ไม่เจอค่ะ
เจอไหม ใครทิ้งไปแล้วหรือเปล่า
ปกติมันจะอยู่คู่กันมาใช่ค่ะ
มันต้องอยู่ด้วยกันตอนนี้มันอยู่อันเดียว
เดี๋ยวไปลองถามพี่เขาก็
ต้องถามพี่โอ
เพื่อคุณพี่ใหญ่ ดีที่ชูแล้วก็
ใช่ แต่ว่าพี่ไม่ได้ทิ้งแน่นอน
ค่ะมันจะอยู่เป็นคู่
ไปหาก่อนเร็วเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันล้ม
ไปหา
ฟันล้ม
ค่ะ ฟันคุณ ก็แสง
เอามาโอ้500,000ใจแล้วนะเนี่ย
จริงเหรอ
800,000 แล้ว
800,000 ตามึงอะไปทำแล้วมันจะดีขึ้นใช่ไหม อีว่า500,000แล้วนะ เรื่องวิกเรื่องหน้าม้าต้องเจนนี่จ้ะสมัยก่อนใส่ทุกวัน
อืม ใส่ทุกวันอันนี้
เอ๊ะขอโทษค่ะ ตาพันเด็กคืออะไรเนี่ย
เออเนียนว่ะ เออเนียนเยอะเนียนเวอร์นะ
อีกหนึ่งตะกร้า
สีมีหลายสีสีดาวธรรมชาติ
ตะกร้า
ตะกร้าหน้ามารอเลยนะรอเลยดูสิอุ้ย
สาม
มือแล้วมันดูเด็กลงเนาะ
ใช่เพราะ
มันแบวอะ
มันแบ๊วไง น่ารักไหม เดี๋ยวกลับกล้องก่อน ว่า
ตัวอย่างให้ดูนะ
เป็นกาวๆใสๆนี่ไง ต้องล้างก่อนนะ
อ่ะ
นี่ น่ารักไหมทุกคน เชียงใหม่หนาวมาก
แกงส้ม
อยากไปอ่ะเนี่ยบอกยิวว่าไปเชียงใหม่กันไหมไปฮิวใจกันหน่อยไหม
เออควร จริงมึงอะควร
ไม่งั้นเดี๋ยวเราสู้ไม่ไหวสภาพจิตใจอ่ะ
จริง ไปกับยิวแบบเขายิวมาก็กูว่าน่าจะหนักหน่วงเหมือนกันนะ
เพราะว่าเนี่ย ลูกๆปิดเทอมก็คือไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้นะเอ็นดูลูกๆ
ทั้งสุขภาพทั้งสุขภาพจิต ยิวกับมึงอะต้องกลัวต้องแบบ
ใส่แกงส้ม
แต่มันหนาวมากเลยนะเดี๋ยวนี้มึงกรุงเทพมีหน้าหนาวแล้วนะ
ก็นี่ไงตอนนี้เนี่ยออกไปหน้าบ้านก็หนาวแล้วเนี่ย
โอ้
มีมะนาวไหม
มาหน้ามาเสร็จแล้ว โอเคปะ
ที่ไปชอบ
เออ
เตรียมใส่จาน
ป้าน้อย
กาอยู่นี่ค่ะ
เตรียมตะกร้าอีเตอร์เลย
ได้ค่ะ
วันนี้เขาขายอะไรอ่ะ
วันนี้มีไส้อั่วกับน้ำพริกค่ะ
สองตะกร้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกคาซื้อมา100,000เหรอ
ว้าว้
หรอ
มันจะดีลไว้กับคุณแม่สักคน
ยังไงจ๊ะ ขอดูหน่อยสิ จะดูว่า10 นาทีหรือ20 นาที พยายามอย่าให้พลาดเรื่องแบบเนี้ย
เออ
บูมไลท์ rate เท่าไหร่
5,000
โอ้ยแต่ว่ากับกูก็ support มึงต้อง10,000นะ
ใช่ แต่กูเปิดการมองเห็นไง
สรุปให้ซื้อมาสองตะกร้า
บูมไล จริงๆบูมไล5,000แต่เปิดการมองเห็น เฉยๆเลย ม้วนๆจอยๆเลยของกูไม่มีอะไรเลย
20
ของมึงยัง
ก็คือเปิดการมองเห็นคือหมายถึงยอดอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ไม่ยอดดูแต่ยอดดูก็1,000คนดูไลฟ์สดกู1,000
อะไรนะป้าน้อย
สองค่ะ
100,000
สองตะกร้า
100,000 100,000หรือ60,000
มันไม่ถึงแสนมัน40,000กว่า
คืออะไรวะ
มัน40,000 กว่าสองยอดอะคุณ
40,000 ยังไงวะ
เดี๋ยวหนูคิดก่อนว่าหักค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
เอาให้ชัดเร็วๆจะถึงเวลาไลฟ์แล้ว
อืม
เดินไปถามก็ได้
83200ค่ะ
ไอ้ได้ไปสร้างร่องรอยกูต้องเข้าใจยังไงอ่ะ
แกถามไหม
<laughs> เออ83 200
83,200สองตะกร้า
ไม่เขาซื้อเลท50,000แล้วก็
อ๋อคือเหลือ50,000 30,000
ตะกร้านั้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูเช็ค
คืออะไรวะ มึงนี่นะกูไปเคลียร์ปั๊บ
เออ
อีบ้า
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นหน้ามานะ เดี๋ยวเราจะขายหน้ามาด้วยแม่มีหลาย